ยกที่สามนะครับ มุมแดงนี่สิงห์ครับน้ำเงินรุ่งภาณุ ยกสองนี่แดงได้ได้นับนะแต่ว่าปลายปลายครับน้ำเงินมาได้ แดงได้นับนี่ไปยี่สิบ สามสิบหนึ่งนะครับ แต่พอมาได้ไปปลายแล้วก็ก่อนหมดยกที่สองนี่เหลือน้ำเงินแค่ห้าหนึ่งนะครับ เหลือน้ำเงินเป็นรองแค่ห้าหนึ่งนะครับมีอัดฉีดน้ำเงินด้วยสองแสนครับ ยกที่สามลุยกันต่อยกที่สามลุยกันต่อครับ ยกสองน้ำเงินเอาตัวรอดได้ ช่วงปลายก็แรงขึ้นมาครับยกสามเดี๋ยวดูครับ น้ำเงินโดนนับไปแล้วยกที่สองพลิกเกมได้ไม่ได้หมัดซ้ายครับหมัดขวาครับ เด้งเข้าไปเด้งเข้าไปอ้าว แหมเหมือนยกสองนี่แดงเร่งเยอะแล้วกดเข้าไม่ร่วงก็แหมตัวเองก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วครับ เสียบเข้าไปครับดอกนี้ครับเจอแข้งซ้าย โอ้ไม่ดีแล้วสถานการณ์ของแดงครับ แหมโดนเทลูกนี้ก้นจ้ำเบ้าไปอีกยกสองได้นับก็จริงแต่ตอนนี้สถานการณ์ครับ สถานการณ์ครับ หัวได้ฮอตก้อยได้ครับ เสียบเข้าไปครับโอ้จังหวะล็อกลงมาเสียบ แดงเสียบน้ำเงินอ้าวเสียบ มุมแดง สิงห์ครับน้ำเงินรุ่งภาณุอ้าวแม่ จังหวะนี้เหวี่ยงลงไปครับหมัดซ้าย หมัดซ้ายหมัดขวาครับ วัดกันที่ลมหายใจสุดท้ายแล้วตอนนี้ โอ้ อีกคนนึงก็โดนครับ อ่อนแรงลงไปอีกคนนึงก็เร่งแล้วก็ปิดบัญชีไม่ได้เอาโดนศอกอีก โดนศอกอีกสิงห์สิงห์สิงห์โดนศอกอีกเอา รุ่งภาณุรุ่งภาณุแรงแรงขึ้นมาบิดบิดเสียบไม่เสียบเสียบซ้ายครับ อ้าวเสียบคืนเสียบคืน หมัดซ้ายหมัดซ้ายมาแล้วรุ่งภาณุหมัดขวาเอาศอกครับสับเข้าไปครับเสียบเข้าไป แทงเข่าซ้ายแทงคืน หมดยกสามหมดยกสามหมดยกสาม รุ่งภาณุแซงไม่แซงครับยกยกที่สี่อ้าว พยายามตั้งรับพยายามคุมเกม ดูแล้วโต้ดักแล้วโต้ครับวงในพยายามรัดแล้วครับพยายามคุมเกมและมุมแดงครับสิงห์ครับ เนี่ยพอน้ำเงินเดินช้าทีนี้ก็ ราคาไป สามสิบเลยครับ เห็นหมดแล้วครับ อ่าวงในวงใน วงใน
เราแดงทำอะไรไม่ได้เรารีบแย่ ยี่ห้าต่อแดงยี่ห้าต่อ แดงยี่ห้าต่อ ต่อยเร็วๆเลยน้ำเงิน หักแทงเลยหักเลย
อ่าบิดมาครับ แต่ดูเสียงเชียร์ไม่ค่อยจะ คึกคักแล้วครับมุมน้ำเงินครับ โดนหมัดกระแทกคอยดักไว้อีกครับ ผลักไปผลักไปต่อยไม่ต่อยครับแหมเป็นลักษณะแบบป้ายๆไปแล้ว
ต่อยท้องเนี่ยต่อยท้องเนี่ยต่อยท้อง ยี่ห้าสามสิบแดงโดน แดงโดน แดงให้แดง มันล็อกคอตีกรรมการอย่าแยกเลยกรรมการกดยี่ห้าต่อยี่ห้า แดงยี่ห้าหนึ่งแดงกด ยี่สิบต่อยี่ห้าลองไปดิ ยี่สิบต่อโดนหมัด ลองยี่ห้าลอง
หมัดมาแล้วหมัดมาแล้วสองหมัด แทงเข้าไป
ยี่ห้าต่อยี่ห้าต่อ ยี่สิบห้าต่อรอง แดงแดงแดงน้ำมันขวางหน้ากรรมการกดอีก ตัวบนเอาแดงนะสามสิบต่อสามสิบต่อ บนมันไม่น้ำเงินทำมาไฟกดอย่างเดียว สามสิบต่อสามสิบต่อ สามสิบต่อเหลือหมัดอย่างเดียวนายทำอะไรไม่ได้หรอก สามสิบต่อสามสิบต่อน้ำเงินล็อกคอได้กรรมการว่าไงกรรมการว่าไง กรรมการกดแล้วสามสิบหนึ่งสามสิบหนึ่งกรรมการเอาแดง รีบแยก ไปยกไปยกไปยก ยกยก
หมดยกที่สี่ครับ ยกที่สี่หมดยกที่สี่ครับ ยกสี่ดูทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับมุมน้ำเงินนะรุ่งภาณุครับ
สภาพหน้าเล่นที่ไหน